เถ้ารก ไม้เดียว ปลาช่อน เดี๋ยวสักครู่ ลมก็แรงแรงหาที่ตีก็ยาก เถ้ารกครับไม่ต้องส่งเดี๋ยวลงลึกแหมวิ่งซะ หมายน้ำท่วมครับ อืม กระเถ้ารก ใสสวยๆครับ นี่น้ำมันขึ้นนาใหม่ๆนะตรงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็เจ้ากระเถ้ารกครับเนี่ยครับขนาดไม่ ไม่ได้ส่งนานนะ แป๊บเดียวเต็มเลยเต็มปากเลยเนี่ย ก็เนี่ยครับไซส์สวยๆเลย ว้า ฝากด้วยครับกับกบยางกระเถ้ารกบายนะเอกกระเถ้ารก ไม่ต้องส่งเดี๋ยวลงลึก สุดยอดครับ สิ่งแน่นอนตัวนี้ ฝากด้วยครับ